กลับชุมแพทั้งทีสิ่งที่เราไม่เคยพลาดเลยก็คือมาที่ภูผาม่านค่ะ วันนี้เราเลือกมาที่โฮมสเตย์ตากับยายนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ฝนกำลังจะมาเลย ไม่ร้อนมาก มาถึงแล้วเราก็ดิ่งเข้ามาในคาเฟ่เลยนะคะ มีทั้งที่พักเครื่องดื่มและอาหารให้บริการนะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ถ้ามาช่วงหน้าหนาวน่าจะฟินกว่านี้นะ บรรยากาศภายในร้านก็จะตกแต่งเป็นโซนมินิมอลมินิใจนะคะ สะอาดน่านั่งแล้วก็มีหลายมุมด้วยนะ มาโฮมสเตย์ตากับยายรอบนี้คือ มีทุกอย่างครบมากๆ และวันนี้ก็ได้พบกับคุณหนูพุกด้วยนะคะ เพื่อนตั้งแต่เรียนสมัยมหาลัยเลย ใครอยากที่จะมาพักตากับยายนะคะ ตอนนี้เพจปลอมเยอะมากๆเลย ทุกคนเช็คดีๆนะ การเช็คเพจที่ง่ายที่สุดสำหรับเรานะคะ คือการเข้าไปที่ Google Map ค่ะ พร้อม search ที่อยู่ พอเราเห็นหมุดแล้วนะคะ ในหมุดนะคะจะมีข้อมูลช่องทางการติดต่อของสถานที่นั้นๆค่ะ เบอร์โทรศัพท์ หรือลิงก์เข้าเพจต่างๆนะคะ ก็จะอยู่ในนั้นเลย เป็นการเช็คที่ง่าย และค่อนข้างที่จะมีความน่าเชื่อถือนะ และทางโฮมสเตย์ได้มีการแจ้งบ่อยมากทางเพจ ว่ามีคนปลอมเพจเยอะมากๆ และก็มีคนหลงโอนเงินไปเยอะมากเช่นกัน ระวังกันด้วยนะคะ Have fun living your life นะคะ